สวัสดีคนผู้ชมทางบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่กับเพจณัฐนนท์พาเที่ยวครับ ตอนนี้พามาชมขบวนแห่งานสมโภชเมืองสกลนคร 187 ปีครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนออกมาจากลานรวมใจไทยสกลนะครับ มุ่งหน้าไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมครับ ตอนนี้กำลังขบวนกำลัง เดินผ่านหน้ากล้องครับ ผมไม่แน่ใจว่าขบวนนี้จะแห่ไปเส้นทางไหนครับ ไหนคนสกลครับมารายงานตัวหน่อยครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือประตูเมืองสกลนครนะครับ เดี๋ยวเราไปปักหลักกัน เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนะจุดๆนี้ครับจะได้เพื่อเป็นการเก็บภาพที่ความสวยงามไปเรื่อยๆครับ เราจะถ่ายสดไปจนกว่าจะครบ ครับ สวยงามมากเลยทุกคน ฝากเคาะใจครับ ระหว่างเคาะใจกดไลค์กดแชร์ออกไปครับ เพื่อเป็นการโปรโมทว่าสกลนครตอนนี้มีอะไรน่าสนใจครับ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่จาก มหาวิทยาลัยมาจากราชภัฏสกลครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ อยู่ตอนนี้ณัฐนนท์พาเที่ยวกำลังไลฟ์สดณตอนนี้ครับ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ กำลังแห่ไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมครับ ตอนนี้อยู่ถนนมัคคาลัยครับ สวยงามมากเลยทุกคน สวัสดีคนดูทั้ง 5 ท่าน และทุกๆคนที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ครับ ตอนนี้นางรำกำลังรำ ครับ สวัสดีคนดูรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ต่อไปครับก็เป็นการขบวนแห่ภูไทยการเลิงนะครับ เมื่อกี้เป็นขบวนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลครับ ภูไทยการเลิงด่านม่วงคำ สวัสดีคนดูทั้ง 9 ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับผม อันนี้ก็มี แห่ขบวนไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมครับ สวยงามมากเลย งามงามเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นบายสี บายสี ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ ตอนนี้เพจณัฐนนท์พาเที่ยวกำลังไลฟ์สด ไปเรื่อยๆครับ จนกว่า จะจบลงครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ อันนี้ก็ไปยังฝั่งเส้นภายในเมืองสกล ครับ เส้นรัฐพัฒนา นักท่องเที่ยวก็สามารถมาชมกันได้ครับ งานจะถึงหัวค่ำครับ ที่วัดพระธาตุเชิงชุม ใครอยู่สกลนครก็ขับรถเข้ามาที่วัดพระธาตุได้เลยครับ อันนี้มี ขบวนที่3ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนอะไร ดูกันไปเรื่อยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ <laughs>
ไม่ได้ยื่นเล็บนางงามให้อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดภูไทย สวยอย่าง สวยมากเลยทุกคน ชุดภูไทย ภูไทยสกล สวัสดีทั้งคนดูทั้ง 12 ท่าน 14 ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ พามาชมขบวนแห่งานสมโภชเมืองสกลนคร 187 ปีครับ เป็นปีแรกที่ณัฐนนท์พาเที่ยวได้มาไลฟ์สดที่ได้เห็นแบบเรียลไทม์ครับ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นบรรยากาศดีๆครับในสกลนครนะครับ นอกจากพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองสกลครับ เยอะมากเลยครับ อย่าลืม เข้ามาดูแล้วเข้ามาดูไลฟ์อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับว่าผมจะถ่ายทำในเมืองสกลนครทั้งหมดนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อันนี้มาจากอบต.ตำบลขมิ้นนะครับ สวยงามมากเลยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นขบวนแห่ทุกอำเภอ ครับ ต่อไปก็เป็นขบวนแห่จากอำเภอพนานิคมนะครับ สกลซึ่งมีทั้งหมด 18 อำเภอครับ สวยงามมาก สวัสดีคนดูทั้ง 16 คนที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ เดี๋ยวพาดูกันไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้อำเภอกุสุมานครับ กุสุมานก็เป็น ผู้ไทย ไทโซ่เนาะ สกลสวยงามสาธุสาธุ สาธุเช่นกันครับ
ขบวนแห่ ฉลองสมโภช187 ปีของพี่น้องชาวสกลนครครับตอนนี้เป็นขบวน
สวยงามมากเลยทุกคน
กุสุมานดินแดนอย่าง ดอกกระเจียวบ่ นี่ครับไทโซ่
ดินแดนดอกกระเจียว สกลนครเมืองกุสุมาน
มาจากตำบลไหนเนี่ยยาย ตำบลโพธิไพศาล
ต่อไปก็เป็นอำเภอวานรนิวาสครับ โอ้141คนดูที่รับชมอยู่ตอนนี้สวัสดีทุกคนครับ จากเพจณัฐนนท์พาเที่ยวพามาชมบรรยากาศงานสมโภชเมืองสกล187 ปีครับ ฝากเคาะจอเคาะใจกดแชร์ออกไปด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นอำเภอสว่างแดนดินนะครับ ขบวนถัดไปที่กำลังจะเห็นรับชมอยู่ตอนนี้ครับ สวยงามมากเลย สาวผู้ไทย อำเภอวานรนิวาส อันนี้ก็เป็นอำเภอสว่าง การแต่งกายก็อาจจะแตกต่างกันไปครับ การแต่งกายชุดผู้ไทย สวัสดีคนดูทั้ง130ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ นี่คืออะไรเนาะ ทุกคนช่วยส่งเป้าหมายให้ผมนะครับ พอดีไม่ค่อยได้สด ฝากส่งกำลังใจ ด้วยนะครับ ส่งกุหลาบหน่อยนะครับทุกคน หมดแล้วล่ะสงสัย เดี๋ยวเราจะไปดูที่วัดพระธาตุเชิงชุมกันนะครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ ครับ ขบวนสุดท้ายจากอำเภอสว่างแดนดิน เดี๋ยวณัฐนนท์พาเที่ยวเราจะพาไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมกันนะครับ
ครับตอนนี้เรา มาถึง ท้ายแล้วที่อำเภอสว่างแดนดินนะขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่าน ขอยุติการไลฟ์สดแค่นี้ครับ ไปดักที่วัด
จบกันไปแล้วทุกคนวันนี้พามาชมแค่บรรยากาศขบวนแห่จากลานรวมใจไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมครับเดี๋ยวณัฐนนท์พาเที่ยวเราจะพาไปปักหลักที่วัดพระธาตุเชิงชุมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สักครู่หนึ่งครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ